สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดปลาส้มเด้อจ้าเด้อ ได้ปลาแซลมอนมา ก็เลยสิมาเฮ็ดปลาส้มจ้า นำห้างเพิ่นลดราคา สิมาเฮ็ดปลาส้ม บ่รู้ว่าสิเป็นบ่ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิเฮ็ดเป็นตอนจ้า นี่งามคักจ้ะนี่ อืม บ่เฮ็ดตอนใหญ่จ้ะ เฮ็ดไว้ท่านึ่ง นี่งามคัก บ่แพงเลยจ้ะนี่ ตีเป็นเงินไทยเรา หกยูโร ประมาณสองร้อยกว่าบาท สิเฮ็ดปลาส้ม มักหม้องท้องมันนี่พี่น้องมันมันดีนี่ หม้องท้องมันนี่ หางมันก็เอาไว้จั่งซี้ล่ะ บ่เฮ็ด บ่ได้ขูดเกล็ดมัน ก็เราก็สิล้างจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเด้อ เฮ็ดแล้วจั่งเก็บกวาดมัน เดี๋ยวเด้อพี่น้องสิล้าง มาต่อกันเด้อจ้าเด้อ อันเราก็ไปทำความสะอาดปลามาแล้วจ้า ก้นมันเปียกรองจักหน่อยก่อนเนาะ แล้วก็ส่วนผสมก็สิมี กระเทียม เราก็เอากระเทียมลงไปเลย อันนี้บ่รู้สูตรผู้อื่นเป็นจั่งใด อันนี้เฮ็ดง่ายง่ายจ้า เราบ่ใช้ผงแหนมจ้า มีกระเทียมแล้วก็ข้าว เอาข้าวไปใส่น้ำหน่อยหนึ่งจ้า เดี๋ยวทันได้ละลายอยู่ ข้าวเราก็คั้นจักหน่อย เราใช้มือ <laughs> เราบ่ใส่ถุงมือเนาะเที่ยวนี้เนาะ ผงเกลือเราก็ประมาณเอาจ้ะ ต้องเทใส่มือเผื่อมันหลายโพด เดี๋ยวย้านมันเค็มจ้ะ อั่น เราบ่ใส่ผงชูรสนะจ้ะ ใส่รสดีแทน กะประมาณเอา มักหลายใส่หลาย เราใส่เกลือไปนำแล้วเดี๋ยวมันเค็ม กะอันนี้เลยจ้ะ ข้าวเหนียวเราก็เอาลงเลยจ้ะ มันสิได้เปรี้ยว ช่วยความเปรี้ยว ก็สิแพ็กใส่ถุงไว้จ้ะ ไว้ท่าทอดหรือนึ่ง ก็ว่าไป อั่น อย่าว่ากันเด้อจ้ะ บ่ใส่ถุงมือเฮ็ดกินเอง <laughs> นี่จ้ะ ก็คั้น คั้นไปจ้ะ เฮ็ดไว้ท่ากิน ช่วงยามใดปลาแซลมอนมันถูกถูกเราก็ไปซื้อมาจ้ะ ใส่ข้าวหลายโพดพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังดอกเฮ็ดกินเอง มักเปรี้ยวๆอันนี้สูตรโทรมาถามแม่แต่ว่าก็สิบ่ตามปานใดดอกจ้ะนี่จ้ะก็สิแพ็กใส่ถุงไว้จ้ะนี่จ้ะเนื้องามงามแดงจึ่งครึ่งอยู่เอาไว้จักหน่อยก่อนจั่งสิแพ็กใส่ถุงบ่คั้นโดนจ้าเพราะช่วงนี้บ่ค่อยอยากกินส้มหมูปานใดจ้าเฮ็ดไว้มันจั่งสิได้กินโดนจ้าโอเคเนาะจ้าเนาะพ้อกันพู้นล่ะยามทอดเดี๋ยวเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะปิดไปหึปิดเลย